เมื่อวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีณัฐพงษ์ พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้เดินทางไปอำนวยการ และกำกับการทดสอบการปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาความอยู่รอดในสนามรบ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทีมวิจัยจากภาคเอกชน SCG หรือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด มหาชน โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช และมหาวิทยาลัยมหิดล การทดสอบดังกล่าว มุ่งเน้นการก่อสร้างและปรับปรุงคุณภาพบังเกอร์ โดยใช้วัสดุ Ultra High Performance Concrete ซึ่งเป็นคอนกรีตกำลังสูงที่มีคุณสมบัติทนทานต่อการถูกทำลาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยได้มีการจำลองสถานการณ์การรบจริง อาทิ ทั้งการยิงด้วยปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร การใช้โดรนทิ้งลูกระเบิด ขนาด 60 มิลลิเมตร การยิงลูกระเบิด 81 มิลลิเมตร และ 150 มิลลิเมตร ผลการทดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ ตามที่ได้ออกแบบไว้ ณ พื้นที่จังหวัดลพบุรี ความสำเร็จครั้งนี้ นับเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงศักยภาพของนวัตกรรมคอนกรีตกำลังสูง และสะท้อนถึงพลังแห่งความร่วมมือระหว่างกองทัพ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา ที่มุ่งมั่นพัฒนาขีดความสามารถด้านความมั่นคง และการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืน